สวัสดีครับผม Mor-A แพทย์แผนไทยครับวันนี้ผมก็จะมาไลฟ์ในหัวข้ออายุยังน้อยแต่ทำไมเกิดอาการเสียงดังในหู ไลฟ์นี้มีคำตอบครับ นะฮะ ไลฟ์นี้นะฮะก็เป็นเรื่องของเสียงดังในหูนะที่ ผมเองนะจากการที่ได้รักษาคนไข้เองนะครับในคลินิกนะฮะแล้วก็ พบว่านะฮะ เรื่องของเสียงดังในหูนี้นะครับ เกิดได้ทุกช่วงอายุเลยนะทั้ง ที่เป็นท่านสุภาพบุรุษท่านสุภาพสตรีท่านผู้หญิงท่านผู้ชายนะครับไม่ได้เลือกไม่ได้เว้นเลยนะรวมถึง หลายๆท่านหลายๆน้องๆนะครับที่อายุยังน้อยๆอยู่แต่ก็เกิดเสียงดังในหูแล้วนะอย่างที่เราทราบกันว่าโรคนี้นะครับในทางการแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ ยังไม่มี ยารักษาที่แน่นอนหรือเป็นแล้วเป็นเลยนะลองคิดดูนะครับว่า น้องๆที่ผมเจอนะครับแค่ป .5 ป.5 ก็อายุนะครับก็ประมาณสัก 11-12 เองนะฮะนะครับในวันนี้นะฮะ เราก็จะมาเจาะลึกกันนะครับว่าทำไมนะมันเรื่องของเสียงดังในหูมันถึงเกิดขึ้น ในอายุน้อยๆได้เลยนะครับท่านใดนะครับที่รับชมผ่านช่อง YouTube ของ Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับผมเองก็ฝากท่านนะช่วย กดติดตามช่อง YouTube ของ Mor-A แพทย์แผนไทยให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็ทีมงานที่จะทำไลฟ์สาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากทุกๆท่านนะครับ นะฮะ ทำไม มันถึงเกิดเสียงดังในหูขึ้นมาได้นะฮะคิดดูนะครับว่า ลูกๆหลานๆของเรานะอายุแค่ประมาณป.5 นะป.5 ก็นับไปนะครับก็สักประมาณ 11-12 ขวบเองนะครับ นะฮะก็ยังเกิดเสียงดังในหูขึ้นมาแล้วนะฮะแล้วก็เจอขึ้นมาก็ประมาณสัก10 18 19 20 22นะฮะแล้วก็ค่อยไล่ขึ้นไปตามอายุเลยนะจนถึงอายุมากๆเลยนะครับแล้วทำไมนะเราคิดว่าถ้าเราคนภายนอกเองนะเราคิดว่าเรื่องของเสียงดังในหูเนี้ยมันน่าจะเป็นเรื่องของความเสื่อมโทรมของร่างกายที่จะเกิดขึ้นกับวัย ที่มีอายุมากขึ้นเลยนะครับแต่ทำไมเจอนะเราคิดดูว่าถ้าลูกหลานของเรานะฮะลูกหลานของเราเองนะครับเป็นตั้งแต่อายุยังน้อยเขาจะทรมานและต้องทนกับเรื่องแบบนี้ไปทั้งชีวิตแบบนั้นหรือนะฮะนะครับผมเอง ในฐานะที่เป็นคุณหมอเองแล้วก็จะบอกได้ว่าเรื่องของเสียงอาการเสียงดังในหูนะผมมีความชำนาญเชี่ยวชาญในการรักษานะครับเพียงแต่ว่ารู้ขบวนการทั้งหมดเลยว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรแล้ว เราจะรักษาอย่างไรนะฮะสิ่งที่ มันยากนะครับหมอเองนะมีสูตรสำเร็จให้สำหรับคนที่เป็นเสียงดังในหูในการทำแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงอย่างใกล้ชิดมียาแผนโบราณที่เข้าไปช่วยนะฮะในการรักษาแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการปฏิบัติตัวของคนไข้เองนะจะต้องร่วมมือกับหมอแบบเต็มร้อยเหมือนกันหมอร้อยคนไข้ก็ร้อยนะครับนะฮะท่านใดที่เป็นคนไข้อยู่นะที่ได้ฟังอยู่นะก็จะพบว่าอาการเสียงดังในหูนั้นนะครับหลายๆท่านเองนะรักษาไม่นานบางคนก็2วัน4วันหรือ1สัปดาห์ แค่นั้นเองนะมันก็เริ่มเห็นผลเปลี่ยนแปลงแล้วเสียงดังในหูลดลงบางท่านก็เสียงดังแทบจะหายไปแล้วก็มีนะครับแต่ว่า มันต้อง ขึ้นกับตัวของคนไข้เองนะหมอเต็มร้อยแต่คนไข้ร้อยกับหมอไหมนะฮะและผมก็ขอยืนยันในตรงนี้นะครับว่า เรื่องของเสียงดังในหูมันรักษาได้มันรักษาได้ถ้าเรารู้เคล็ดลับของมันมันไม่ยากเลยมันไม่ยากนะเพียงแต่ว่าเราต้องยอมรับกันนะในการปรับเปลี่ยน ตัวเองเพื่อ ตามคำแนะนำของหมอเพื่อให้การรักษามันเร็วขึ้นแล้วก็แก้ที่ต้นเหตุเลยนะฮะ นะครับ แล้วทำไมนะทำไมมันเกิดขึ้น ใน เด็กได้นะเด็กเกิดขึ้นในเด็กได้นะครับแล้วก็จากการที่ได้พูดคุยลึกลงไปนะฮะเราก็ถึงเริ่มต้นตอความสัมพันธ์นะครับว่าโรคเสียงดังในหูเนี่ยมันเกิดจากพฤติกรรมนะพฤติกรรมเรื่องของการบริโภคล้วนๆเลยนะครับนะฮะ อย่างทุกไลฟ์เลยนะฮะนะครับถ้าใครติดตามมานะครับอาการเสียงดังในหูนะฮะมันเกิดจากอะไรนะครับผมขอทวนให้นิดนึงนะครับอาการของที่เกิดเสียงดังในหูก็เพราะว่าอะไรนะฮะเพราะว่า ตัว โครงสร้างของหูเราเองนะไม่ว่าจะเป็นตัว เซลล์กระดูกในระดับกระดูกที่เป็นโครงสร้างของหูเรานะฮะแล้วก็ ตัวหลอดเลือดที่มันหล่อเลี้ยงนะมาเลี้ยงตัวเซลล์กระดูกของเรานะครับรวมถึงตัวเส้นประสาทนะทั้งหมดทั้งมวลที่เกี่ยวข้องโครงสร้างอนาโตมีนะกายภาพกายวิภาคที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของหูนะมันเกิดการอักเสบเรื้อรังขึ้นนะเกิดการอักเสบเรื้อรังขึ้นนะฮะมันเป็นการที่เกิดเสียงดังในหูขึ้นมานะมันเป็นเหมือนสัญญาณหรือเป็นเซ็นเซอร์อย่างหนึ่งนะครับที่พวกเราเองนะต้องแปลความหมายให้ออกว่ามันเกิดจากอะไรนะฮะและผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับว่าการที่เกิด การอักเสบเรื้อรังนั้นนะครับมีมาจากภาวะร่างกายที่เสียสมดุลมีแนวโน้มที่จะเป็นรูมาตอยด์พุ่มพวงเกิดขึ้นมานะครับมันก็เลยทำให้เกิดการอักเสบตลอดเวลา นะครับ นะฮะ แล้วนะฮะแล้วในเด็กแล้วในช่วงเด็กๆนะฮะโดยเฉพาะอาจจะสัก10 ขวบหรือจนไปถึง20 ขวบ เกือบจะถึง20นะฮะมันเกิดได้อย่างไรนะฮะมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าอะไรไหมครับเพราะว่านะฮะผมเองนะเคยเจอ น้องนะคนไข้ที่เขามารักษาดีแล้วก็พาหลานมาแนะมารักษานะครับก็พบว่านะฮะ หลานที่พามานะฮะมีที่แก้มนะครับแล้วก็เป็นผื่นคันนะเหมือนกับเป็น ทั้งคันแล้วก็เหมือน เขาเรียกว่าขอนฟ้าหน้าดำประมาณนั้นนะแล้วก็ถูกเพื่อนล้อตลอดเวลาเลยว่า แบบ มันหน้าไม่เรียบเนียนแล้วก็เหมือนเป็นตุ่มเป็นผื่นคันตลอดเวลาแล้วก็ทรมานมากนะครับ ผมเองนะ ผมเห็นรักษาแบบนี้ผมก็มองเลยว่าอ๋อนี่คือโรคพุ่มพวงในเด็กนะแล้วเราก็ได้พูดคุยกับญาติที่พามานะก็พบว่านะฮะตอนที่น้องคนนี้ต้องตอนอยู่ในท้องนะตอนอยู่ในท้องตอนที่อยู่ในครรภ์น้องคนนี้นะครับนะฮะตอนที่ แม่ของน้องคนนี้กับ คุณพ่อนะฮะไม่พร้อมที่จะมี ตัวน้องเองนะแล้วก็คุณแม่เองนะครับก็ใช้ยาขับออกเพื่อไม่ให้น้องเกิดขึ้นน้องเกิดขึ้นมาก็คือยังไงก็ได้ให้มันแท้งออกมานะครับก็คือไม่อยากให้มีปัญหาตามมาแต่ว่าน้องเองนะครับไม่ออกนะไม่ได้ขอออกก็ยังมีบุญดีนะบุญดีคือก็ยังได้เกิดมาแต่ว่า ด้วยความที่ตอนที่อยู่ในท้องเองนะครับคุณแม่นะตอนที่น้องของคุณแม่ท่านนี้นะฮะด้วยความที่มันไม่ตั้งใจ นะครับการที่จะบำรุงครรภ์ดูแลอะไรต่างๆเนี้ยนะครับมันก็เป็นไปได้ยากนะมันเป็นไปได้ยากนะคือพยายามเอาออกขับออกอย่างเดียวเลยนะครับ นะหรือนะครับหรือท่านใดนะครับท่านใดที่ ตั้งใจให้มีนะตั้งใจให้มีตั้งแต่น้องลูกของเราอยู่ในท้องนะครับแต่ว่าเราอาจจะขาดความรู้หรือความเข้าใจในการที่จะ บำรุงครรภ์ของเราบำรุงลูกของเราอยู่ในท้องนะครับก็คืออะไรฮะ เวลาที่ลูกของเราอยู่ในท้องนะครับสิ่งที่เขาต้องการก็คืออะไรมันก็คือต้องการโปรตีนนะโปรตีนนะโปรตีนไปสร้างเลือดไปสร้างกล้ามเนื้อไปสร้างเซลล์ต่างๆของร่างกายเรานะครับเวลาที่ หลายๆท่านเองนะตอนที่ ตั้งท้องนะฮะบางท่านก็ อาจจะทาน อาหารต่างๆนะไม่ได้สัดส่วนตาม หลักชีวเคมีในร่างกายของเรานะครับมันก็เลย ทำให้เกิดภาวะเลือดจางหรือได้รับโปรตีนไม่เพียงพอหรือได้รับตัวผักเวลาที่ร่างกายของเราจะสร้าง สายโปรตีนขึ้นมานะครับก็คือจะต้องอาศัยตัวโปรตีนนะแล้วก็ส่วนของผักนะครับนะเป็นหลักๆเลยในการสร้างกล้ามเนื้อไปสร้างเซลล์ต่างๆ สร้าง หลอดเลือดนะสร้างเซลล์สมองทุกอวัยวะต่างๆนะครับอาศัยตัวโปรตีนนี้นะฮะแต่ว่าตอนที่อยู่ในท้องนะครับได้รับไม่เพียงพอนะได้รับไม่เพียงพอมันก็เลยทำให้เกิด การสร้างอวัยวะต่างๆของเราเองนะอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วยแล้วก็รวมถึงนะครับ ลูกของเราที่อยู่ในท้องนะครับค่อนข้างจะ เลือดค่อนข้างจะจางมาตั้งแต่เด็กเลยนะฮะนะครับหรือบางทีเราจะเห็นว่าพอคลอดออกมาเสร็จปุ๊บก็ลูกของเราค่อนข้างจะซีดเลยคุณหมอก็ต้องเอาเข้าตู้อบนะเพื่อ ให้ ความเข้มต่างๆให้ร่างกายของน้องให้ลูกของเราแข็งแรงขึ้นมาก่อนนะครับหรือ คอย ประคับประคองนะครับอีกอย่างหนึ่งนอกจากที่ จากการทานอาหารที่ ไม่ถูกสัดส่วนทางโภชนาการแล้วทางชีวเคมีแล้วนะครับปัจจัยหนึ่งก็คือว่าบางครั้งนะฮะ ตอนที่ท้องนะครับในบางเคสเองนะครับก็อาจจะมีอาการแพ้ท้องทานอะไรไม่ได้นะทานเข้าไปแล้วก็อาเจียนอะไรต่างๆเนี่ยทำให้ ลูกของเรานะครับเป็นเกิดภาวะนะฮะได้รับสารอาหารไม่เพียงพอนะครับนะรวมถึงทำให้มีภาวะเลือดค่อนข้างจางขึ้นมานะครับพอ เราคลอดลูกมาแล้วนะเราคลอดน้องมาแล้วเสร็จปุ๊บนะฮะ ตอนที่ ให้ นมนะหรือพอน้องลูกของเราเองนะครับพอได้ สามารถทานอาหารอะไรต่างๆแล้วนะครับก็ได้รับตัวโปรตีนกับพวกกลุ่มวิตามินที่จะไปสร้างเม็ดเลือดของเราสร้างกล้ามเนื้อสร้างเซลล์ต่างๆไม่เพียงพอรวมถึงภูมิคุ้มกันต่างๆในร่างกายของเรานะครับมันก็เลยค่อยๆเกิดปัญหาขึ้นมานะฮะแล้วก็อย่างน้องที่อายุ 11-12 นะป.5 นี้นะครับที่มาปรึกษาผมนะฮะซึ่ง ตัวน้องเองนะครับตัวของลูกหลานของเราตัวน้องเองนะครับก็อยู่กับคุณย่านะคุณพ่อคุณแม่อาจจะไปทำงานที่อื่นหรือยังไงนะฮะนะครับผมก็ไม่ได้ซักขนาดนั้นนะครับก็เพราะว่าสิ่งที่น้องทานนะฮะมันก็ง่ายสำหรับเด็กๆนะก็วิ่งเล่นอะไรต่างๆได้ก็ชอบทานเลยไหมครับก็คือชอบทาน ตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะแล้วก็กดน้ำร้อนใส่มันก็ง่ายสำหรับเขานะครับแล้วก็ทานไข่บ้างอะไรบ้างแต่ว่าชอบมากคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะเวลาทานเข้าไปนะครับ โดยหลักแล้วนะฮะมันก็จะต้องมีพวกหมูเข้าไปนะมีลูกชิ้นมีอะไรเข้าไปที่เป็นโปรตีนรวมถึงผักเข้าไปนะครับมันถึงจะทานแล้ว ได้คุณค่าทางอาหาร นะฮะพอทานเฉพาะเส้น บะหมี่อย่างเดียวนะครับแล้วก็ทานเป็นประจำก็ชอบด้วยนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรไหมครับก็คือตัวน้องเองนะฮะได้รับตัวโปรตีนไม่ค่อยเพียงพออาจจะไม่ได้รับตั้งแต่ตอนที่อยู่ในท้องแล้วหรือได้รับ ก็ เป็นไปได้นะหรือตอนนั้นเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับนะฮะพอน้อง <coughs> คลอดออกมาเสร็จปุ๊บการอยู่การกินนะมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับน้องเองส่วนใหญ่ก็ชอบบะหมี่นะง่ายนะกลับจากโรงเรียนหรือเรื่องต่างๆเนี้ยนะครับนะฮะรวมถึงคุณย่าเองอาจจะไม่ได้ดูแลใส่ใจเรื่องของอาหารจริงๆนะตาม บ้านเรานะครับมันก็เลยทำให้อะไรนะฮะการที่เราได้ข้าวได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเข้าไปนะครับมันก็ทำให้ได้รับแป้งน้ำตาลมากเกินไปนะได้รับแป้งน้ำตาลค่อนข้างมากนะครับเมื่อไหร่ที่เรารับแป้งน้ำตาลเข้าไปเรื่อยๆนะครับถึง ตัวเขาเองก็จะใช้พลังงานที่เหลือนะครับมันก็จะเริ่มค่อยๆสะสมเหมือนกันค่อยๆสะสม เข้ามานะกลายเป็นไขมันนะในเด็กอาจจะไขมันอาจจะยังไม่สูงมากนะครับแต่ก็อาจจะเริ่มปิ่มสูงแล้วนะเพราะว่าทานเป็นประจำนะครับนะฮะส่วนตัวโปรตีนนะอาจจะเป็นหมูไก่ปลาพวกไข่ต่างๆเลยครับ ตัวน้องเองไม่ค่อยได้รับนะอาจจะอยู่กับคุณย่าและคุณย่าไม่ได้ดูแลโฟกัสเท่าที่ควรนะครับน้องเองก็ชอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกดน้ำร้อนใส่ปุ๊บทานปุ๊บก็ไปวิ่งเล่นเลยตามภาษานะฮะนะครับมันก็เลยทำให้ขาดโปรตีนที่มันขาดไป สำคัญอย่างไรนะครับโปรตีนก็คือเอาไป สร้างเป็นเม็ดเลือดนะสร้างเป็นเม็ดเลือดนะครับสร้างเป็นกล้ามเนื้อเป็นฮอร์โมนเป็นกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายเลยนะครับนะฮะแล้วก็น้องท่านนี้นะครับไม่ค่อยชอบทานผักเลย สองสิ่งเลยนะครับก็คือนะฮะโปรตีนก็ขาดโปรตีนก็ต่ำนะครับแล้ว ตัวผักนะผักก็ทำหน้าที่เป็น cofactor นะโปรตีนก็ขาดนะครับมันก็บ่งบอกเลยแล้วว่า มีภาวะเลือดค่อนข้างจางแน่นอนนะฮะนะครับน้องค่อนข้างจะซีดนะครับน้องค่อนข้างจะซีดนะครับโอเคละดูเหมือนแข็งแรงเพราะว่าอะไรเขายังเด็กอยู่นะเขายังวิ่งเล่นอะไรต่างๆดูแต่ว่าถ้าเราโดยดูเป็นความเป็นหมอนะดูโดยรวมแล้วนะครับน้องค่อนข้างจะซีดออกไปค้ำดำนะนิดแล้วก็ผิวค่อนข้างจะแห้งด้วยนะครับ นะฮะพอ มันไขมันสูงเลือดจาง เป็นเวลานานติดต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะประกอบกับอาจจะตั้งแต่อยู่ในท้องเลยที่ไม่ค่อยได้รับการบำรุงทางโภชนาการที่มันถูกต้องนะครับมันก็เลยทำให้เกิดภาวะร่างกายเสียสมดุลขึ้นมานะครับหรือร่างกายมีแนวโน้มที่เป็นรูมาตอยด์พุ่มพวงขึ้นมานะครับแล้วก็อาหารแสลงต่างๆนะน้องอาจจะยังไม่ทราบนะก็อาจจะทานเข้าไปบ้างนะฮะแต่ว่า มันเป็นผลทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายของเราแบบเรื้อรังหรือมีแนวโน้มที่จะเป็นรูมาตอยด์พุ่มพวงนะฮะในที่สุดนะครับมันก็เลยทำให้ตัวโครงสร้างของหูของเรานั้นเกิดความผิดปกติขึ้นมาเกิดเป็นเสียงดังขึ้นมานะฮะพอฟังทันไหมครับนะฮะ โดยสรุปก็คือว่านะฮะการที่เกิดเสียงดังในหูใน ตัวเด็กเองนะในเด็กเอง นะเด็กประถมก็ยังเกิดขึ้นแล้วนะครับก็เพราะว่าอะไรนะฮะก็มาจากเรื่องของโภชนาการเรื่องของอาหารการกินที่ตัวน้องเองนะครับได้รับเข้าไปอย่างไม่ได้ถูกสัดส่วนและก็อาจจะมีผู้ใหญ่ไม่ได้กำกับหรือความเข้าใจในเรื่องของโภชนาการยังไม่ดีพอนะครับมันก็เลยส่งผล ให้เกิดเสียงดังในหูได้นะครับส่วนตัวของ น้องๆนะครับที่อายุประมาณสัก22ปีนะที่มารักษากับผมก็เหมือนกันนะครับก็ลักษณะคล้ายๆกันนะคล้ายๆกันนะครับก็เกิดจากเรื่องของอะไรไหมฮะนะฮะตัวในท้องอาจจะมีบ้างหรือไม่มีที่จะเลือดจางไขมันสูงเลือดจางนะแต่ว่าด้วยพฤติกรรมต่างๆที่ หลายๆท่านเองนะครับที่ ทำมาอาจจะทานแป้งน้ำตาลค่อนข้างเยอะนะครับโดยปกติของเรานะคนทั่วไปทานข้าวค่อนข้างเยอะกับก็คือส่วนที่เป็นโปรตีนกับผักค่อนข้างจะน้อยนะครับแล้วก็ตัวของแสลงเราไม่รู้นะมันก็ยิ่งกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นไปนะครับมันก็เลยทำให้ตัวอาการเสียงดังในหูของเรานี้นะครับมันไม่ได้เลือกเลยนะครับว่ามัน เกิดในช่วงอายุไหนบ้างนะจริงๆแล้วมันก็คือสามารถเกิดได้ ทุกช่วงอายุเลยนะครับถามบอกว่ามันเป็นเหตุผลที่เพียงพอไหมก็เป็นเหตุผลที่เพียงพอนะครับเพราะว่าอะไรนะฮะมันอยู่ที่พฤติกรรมตัวโรคหรือพฤติกรรมของเราเองนะครับที่ ส่งผลให้เกิดตัวโรคขึ้นมาได้นะครับนะฮะแล้วนะฮะหลายท่านเองนะครับที่ อายุยังน้อยนะครับก็ติดต่อเข้ามารักษากับผมนะฮะแล้วสิ่งหนึ่งที่ อายุยังน้อยได้เปรียบคนที่อายุมากคืออะไรไหมครับก็คือว่านะฮะตัวเมตาบอลิซึมต่างๆการเผาผลาญพลังงานต่างๆนะครับมันดีกว่าผู้ใหญ่หลายเท่านะยิ่งอายุมากเท่าไหร่การเผาผลาญการดูดซึมการสะสมพลังงานก็มากนะครับพออายุยังน้อย นะครับพอได้มารักษากับผมเองนะฮะมันก็ไว เท่าเป็นเท่าตัวเลยนะครับเพราะอะไรนะฮะเมตาบอลิซึมต่างๆนั้นยังดีอยู่นะเพียงแต่ว่าเราอาจจะ ทานอาหารอะไรต่างๆนะมันไม่ถูกสัดส่วนทางโภชนาการเราก็เลยเกิดภาวะเสียงดังในหูขึ้นมาได้นะฮะ พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับนะผมก็คิดว่าหลายๆท่านเองนะพอจะเริ่มจะเข้าใจนะครับว่าการที่มันเกิดเสียงดังในหูขึ้นมาในอายุยังน้อยๆนะครับนะฮะมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับนะฮะ สำหรับท่านใดนะครับที่ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเสียงดังในหูนะฮะไม่ต้องกังวลใจนะไม่ต้องกังวลใจแล้วก็สิ้นหวังท้อแท้สิ้นหวังนะครับว่าเสียงดังในหูมันไม่มีทางรักษาให้หายขาดนะจริงๆมันไม่นะครับนะผมก็ยังยืนยันอีกนะครับว่าโรคนี้นะฮะมันสามารถรักษาให้หายขาดได้เพียงแต่ว่า ตัวเราเองนะตัวเราเองนะครับมันต้อง มีความเข้าใจนะเข้าใจที่มาของโรคต่างๆนะฮะแต่สิ่งที่มันยากที่สุดคืออะไรไหมครับเวลาที่จะมารักษากับ Mor-A หรือณัฐปราชญ์คลินิกแพทย์แผนไทยหรือคุณหมอนิงนะฮะนะครับผมเองจะค่อนข้างจะเป็นคนที่จริงจังและก็ซีเรียสมากนะครับในเรื่องของการรักษานะฮะผมจะให้คนไข้ส่งการบ้านเลยอะไรที่เอาเข้าปากเมนูอะไรที่เอาเข้าปากนะส่งให้หมอดูได้ไหมนะครับนะคนไข้จะอึดอัดมากนะครับเวลาที่มารักษาแต่ถ้าในที่ทุ่มเทลงไปกับการที่มารักษากับผมเองนะก็จะพบว่ามันคุ้มค่ามากนะครับมันเห็นผลไว ได้ผลไวนะฮะ Mor-A สไตล์ที่แบบ อยากให้คนไข้หายไวๆนะฮะนะครับแล้วก็ ดูแลคนไข้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะฮะท่านก็สามารถรักษาได้นะครับสามารถ ติดต่อเข้ามาได้นะครับการรักษาที่ วิธีการของผมเองนะก็คือจะใช้ยาแผนโบราณนะยาแผนโบราณก็มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะฮะ เราจะต้องไป จัดการกับการอักเสบภายใน การอักเสบภายในเรื้อรังที่มันเป็นเรื้อรังหรือภาวะร่างกายเสียสมดุลหรือภาวะร่างกายที่มีแนวโน้มที่จะเป็นรูมาตอยด์พุ่มพวงนะครับอันนี้ ต้องใช้ยาแผนโบราณเลยตำรับเฉพาะพิเศษที่ของคลินิกเรานะครับมันมีความจำเป็นเพราะว่ามันเลยจุดที่ร่างกายที่จะเยียวยาได้แล้วนะฮะ นะครับ ตัวยาปรับสมดุลนะฮะก็ประมาณ40วันหลังจากนั้นนะครับนะเราก็ ฟื้นฟูระบบเลือดระบบน้ำเหลืองของเรานะภูมิต่างๆในร่างกายของเราจะค่อยกลับมานะฮะแต่ถามว่าการรักษาจะเห็นผลเร็วเห็นผลช้านะครับก็ขึ้นกับใครนะขึ้นกับตัวของคนไข้เองนะคนไข้ทุ่มเทขนาดไหนหมอดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่แล้วให้ทุกอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับนะสามารถปรึกษาอะไรได้นะฮะแต่ว่า ถ้าเราจริงจังนะจริงจังที่จะรักษามันก็เห็นผลไวหลายๆท่าน2วัน4วันสัปดาห์หนึ่งก็เห็นผลกันส่วนใหญ่เลยนะครับที่ใครตั้งใจ ก็เห็นผลทุกรายเลยนะครับนะแล้วก็ ค่อยๆฟื้นฟูร่างกายไปโดยส่วนใหญ่นะครับมันต้องใช้เวลาแต่ก็ไม่ใช่ช้าจนไม่เห็นผลอะไรนะครับบางท่านแค่ปรับสมดุล40วันนี้ก็อาการก็จะเริ่มแทบเหลือสัก 4% 5% ก็มีนะครับนะมันอยู่ที่ว่าระบบภายในของคนไข้เองนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะโดยพื้นเดิมของเราเนี่ยเราเป็นอย่างไรนะครับค่าไขมันเราเป็นยังไงค่าความเข้มเลือดของเราเป็นยังไงนะครับแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันเหมือนกันก็คือว่ามันเห็นผลแน่นอนนะครับจะหายขาดเร็วหรือช้าก็ขึ้นกับปัจจัยเรื่องของ คนไข้เองนะครับในการปฏิบัติตัวในการทานยาต่อเนื่องนะครับ การใช้สารสกัดโปรตีนก็มีความสำคัญเช่นกันนะครับนะฮะหากท่านใดนะครับที่ สนใจนะครับที่จะรักษาเรื่องของเสียงดังในหูนะครับหรือว่า เรามีอาจจะ มีลูกหลานหรือบุตรหลานของเรานะฮะถ้าเรา อยากจะป้องกันนะพูดถึงแนวทางที่จะป้องกันว่าไม่อยากให้ลูกหลานของเราหรือคนที่เรารักนะครับมีโอกาสที่จะเกิดเสียงดังหูขึ้นมาสิ่งที่เราทำได้ในไลฟ์นี้ก็คืออะไรไหมครับก็คือเราไปดูเรื่องของ วิธีการทานอาหารนะดูโฟกัสลงไปนิดนึงว่าลูกหลานของเราทานอย่างไรนะครับไม่ใช่ว่าทานแต่พวกข้าวแป้งขนมอย่างเดียวนะฮะตัวกับข้าวที่เป็นโปรตีนนะโปรตีนเช่นหมูไก่ปลาพวกไข่พวกเต้าหู้อะไรต่างๆไม่ทานเลยนะอันนี้ก็คงไม่ดีนะไม่ดีนะครับคนไหนที่ยังไม่ ไม่เสียสมดุลนะไม่เสียสมดุลนะครับนะตัวของอาหารแสลงเหมือนคนที่มีภาวะร่างกายเสียสมดุลนั้นนะครับก็จะไม่เข้มเท่านะฮะอย่างหมูไก่ปลาอย่างไก่เนี่ยคนที่เสียสมดุลนั้นทานไม่ได้แต่คนที่ยังไม่เสียสมดุลถ้าพวกไข่พวกอะไรก็ทานได้ พวกไข่พวกนั้นก็ทานได้หมดเลยนะครับแล้วก็ทานผักแล้วก็เบาแป้งน้ำตาลลงนะฮะนะครับพวกที่เป็นลูกหลานของเราสามารถยังทานข้าวได้แต่ว่าโดยสัดส่วนตัวข้าวกับตัวกับนะฮะก็เราอาจจะเข้าไปโฟกัสดูนิดนึงนะครับถ้าเราทำได้แบบนี้นะครับมันก็จะทำให้ตัวลูกหลานของเรานะฮะมันแข็งแรงพวกเขาเองเขาก็จะแข็งแรงพัฒนาการเขาจะไวเขาจะดีนะมันไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นกับเรื่องของเสียงดังหูอย่างเดียวนะครับมันได้ทุกโรคเลยนะลูกหลานของเราก็จะแข็งแรงไม่ค่อยป่วยเป็นโรคนะฮะนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยปละละเลยเลยนะครับตามใจนะฮะด้วยเด็กๆเขาก็จะชอบพวกทานขนมนะเน้นทานขนมทานง่ายแล้วก็วิ่งเล่นอะไรต่างๆนะครับในที่สุดนะครับพออายุมากเข้ามากเข้านะครับภาวะร่างกายเสียสมดุลมันก็จะเกิด เป็นโรคร้ายต่างๆ รวมถึงอาการเสียงดังในหูมันก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นมาได้นะครับแต่ถ้าใดที่เกิดขึ้นแล้วนะฮะอยากจะรักษาหรือยังไม่พร้อมรักษาก็ไปปรับเปลี่ยนการอยู่การกินนะฮะไลน์นี้ผมก็จะ ไม่ค่อยเจาะลึกไม่เจาะลึกลงไปเรื่อง การกินเท่าไหร่นะครับเรื่องของแสลงนะก็หลายๆไลฟ์ผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับแต่ว่าไลฟ์นี้อยากจะฝากถึงเรื่องของเฉพาะนะฮะคนไหนที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าเสียงดังในหูในอายุน้อยๆมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะฮะ นะครับนะท่านใดที่สนใจอยากจะรักษานะก็ติดต่อมาผ่านเข้ามาผม มาได้นะครับนะตามช่องทางต่างๆที่ผมให้ไว้นะครับนะฮะ นะสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะทุกท่านที่ฟังมาตั้งแต่ต้น จนจบนะฮะท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube ของ Mor-A แพทย์ไทยก็ฝากด้วยนะครับนะฮะแล้วก็สุดท้ายนี้ผมก็ขออวยพรให้ ทุกท่านครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะครับพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ